สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สว.มีมติเอกฉันท์ 200 เสียงผ่าน งบ 65 ฉลุย ที่รัฐสภาในการประชุมวุฒิสภา มีพลเอกสิงห์ศึก สิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุม เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 วงเงิน 3.1 ล้านล้านบาท ที่ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว ต่อมาเวลา 14:05 น.สมาชิกวุฒิสภาได้อภิปรายแสดงความคิดเห็นในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณนี้ และแล้วที่ประชุมก็ได้ลงมติให้ความเห็นชอบด้วยคะแนน 200 เสียง ไม่เห็นด้วยไม่มี งดออกเสียง 3 เสียง จากนั้นนายสุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภาคนที่ 2 เป็นประธานในการประชุม สั่งปิดการประชุมในเวลา 16:20 น.ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ